แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ รัฐบาลอัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านเพจไทยคู่ฟ้า ออกมาประกาศถึงผลสำเร็จ 3 โครงการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ พร้อมกับในส่วนของสั่งการด่วนให้หน่วยงานกระทรวงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในการจัดทำแผน ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนนี้พี่น้องประชาชน เกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งช็อปดีมีคืน ได้รับข่าวดีแน่นอนค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะสำหรับผลสำเร็จ 3 โครงการผ่านเพจไทยคู่ฟ้า ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับปี 2565 ระยะที่ 2 ซึ่งทางกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยตัวเลขในการใช้จ่ายตามมาตรการ รักษาระดับการบริโภคภายในประเทศนะคะ ทั้งโครงการเราเที่ยวด้วยกัน โครงการคนละครึ่ง และก็โครงการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อดังนี้ค่ะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 5 มีผู้ใช้สิทธิ์อยู่ที่ 13.17 ล้านคน มียอดใช้จ่ายประมาณ 5,186 ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม 2 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ที่ 1.08 ล้านคน มียอดใช้จ่ายอยู่ที่ 394.5 ล้านบาท แล้วก็โครงการคนละครึ่งค่ะคุณผู้ชมระยะที่ 5 ผู้ใช้สิทธิ์อยู่ที่ 24.02 ล้านคน มียอดใช้จ่ายอยู่ที่ 37 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินจากประชาชน แล้วก็เงินทางรัฐบาลช่วยสะสมเข้ามา 50% ค่ะ ซึ่งรัฐบาลออกมาประชาสัมพันธ์ผ่าน 3 โครงการผ่านเพจไทยคู่ฟ้าแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของมาตรการ ที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในผู้ประกอบการรายย่อย รักษาการบริโภคการขยายตัวทางเศรษฐกิจด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในลำดับต่อไปนะคะ รัฐบาลอาจจะมีการนำโครงการต่างๆ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หรือว่าโครงการคนละครึ่งก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการมอบของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาล แต่วงเงินจะเป็นเท่าไหร่ 400-500 บาท หรือว่า 800 บาท หรืออาจจะได้มากกว่านั้น ต้องรอติดตามการประชุมครม.และข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ลุ้นการนำเข้าครม.เตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศด้วยเช่นกันค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ